ในยุคสมัยที่แผ่นดินจีนเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย และเหล่าขุนศึกต่างชิงความเป็นใหญ่ บุรุษผู้หนึ่งจากตำบลเจอวินติ้ง เมืองฉางชาน มณฑลเหอเป่ย ได้ถือกำเนิดขึ้น เขามีชื่อรองว่าจูล่ง หรือที่รู้จักกันในชื่อเตียวหยุน ผู้ซึ่งมาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่สูงใหญ่ ใบหน้าขาว และบุคลิกที่กล้าหาญซื่อสัตย์ จูล่งเริ่มต้นจากการเป็นนายทหารที่กองซุนจ้าน แต่เมื่อกองซุนจ้านถามว่า เหตุใดคนอื่นไปหาอ้วนเสี้ยว แต่เขามาที่นี่ จูล่งได้ตอบกลับด้วยอุดมการณ์ที่ชัดเจนว่า บ้านเมืองจลาจล ราษฎรมีภัยคับขัน ย่อมต้องหาผู้ทรงคุณธรรม จึงไม่ไปอยู่กับนายพลอ้วนเสี้ยว นี่แสดงให้เห็นว่า เขาเป็นผู้มีอุดมการณ์ทางการเมืองอันสูงส่ง ในที่สุด จูล่งก็ได้พบกับเล่าปี่ ซึ่งเป็นสหายเก่าของกองซุนจ้าน เล่าปี่ผู้มีความเลื่อมใสในคุณธรรม ได้มอบหมายให้จูล่งมาช่วยฝึกทหาร ประวัติศาสตร์บันทึกว่าเล่าปี่และจูล่งรักใคร่สนิทสนมกันมาก ถึงขนาดนอนร่วมเตียง ความสัมพันธ์นี้ก่อตั้งขึ้นบนความไว้เนื้อเชื่อใจและคุณธรรมมิใช่ผลประโยชน์ทางการเมืองที่ซับซ้อน ในวรรณกรรมและนิทานพื้นบ้าน จูล่งคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญที่ได้รับการยกย่องสูงสุด ผู้คนจดจำเขาในฐานะหนึ่งใน 5 ทหารเสือของเล่าปี่ แต่หากจะมีวีรกรรมใดที่ทำให้ชื่อของเขาเป็นอมตะ นั่นคือยุทธการที่เนินเตียงปัน ในศึกครั้งนั้น กองทัพของเล่าปี่ถูกโจโฉไล่ตามอย่างไม่ลดละ จนแต่พ่ายยับเยิน เล่าปี่ต้องหนีเอาชีวิตรอด และทิ้งครอบครัวไว้เบื้องหลัง ท่ามกลางความชุลมุน มีผู้ไปรายงานเล่าปี่ว่า จูล่งควบม้าขึ้นเหนือเพื่อไปสวามิภักดิ์ต่อโจโฉ แต่เล่าปี่ตอบกลับด้วยความเชื่อมั่นอันเด็ดเดี่ยวว่า จูล่งไม่มีวันทอดทิ้งข้า จูล่งได้บุกฝ่าทัพโจโฉนับแสนนายเพียงลำพัง เพื่อตามหาภรรยาและบุตรชายของเล่าปี่ และในที่สุดเขาก็สามารถช่วยชีวิตอาเต๊าเล่าเสี้ยนได้สำเร็จ โดยนำทารกน้อยมาซ่อนไว้ในเกราะเสื้อบริเวณหน้าอก และตีฝ่าวงล้อมกลับมาได้โดยสวัสดิภาพ วีรกรรมนี้ทำให้เขาได้รับตำแหน่งขุนพลประจำทำเนียบ หรือยาเหมือนเจียงจุน วีรกรรมนี้ถูกยกย่องมากในวรรณกรรม จนปรากฏในตำราเรียนวิชาภาษาไทยของไทย ในตอนจูล่งฝ่าทัพรับอาเตา และได้รับการยกย่องจากยาขอบว่าเป็นสุภาพบุรุษจากเสียงสาร แต่ทว่าความสำคัญของวีรกรรมนี้ไม่ได้อยู่ที่ชัยชนะทางยุทธศาสตร์ แต่เป็นการพิสูจน์ความจงรักภักดี ที่เล่าปี่ให้ความสำคัญเหนือกว่าบุตรชายและภรรยาของตน แม้จูล่งจะมีภาพลักษณ์ที่โดดเด่นในวรรณกรรม แต่เมื่อพิจารณาจากจดหมายเหตุสามก๊กหรือซ่านกัวจื้อ บทบาทของเขาในฐานะขุนพลผู้บัญชาการทัพใหญ่นั้น กลับถูกจำกัด เล่าปี่ตัวจริงในประวัติศาสตร์ มีความสามารถในการวิเคราะห์และใช้คนสูงมาก แม้จะไว้วางใจจูล่งมาก แต่ไม่เคยใช้จูล่งทำงานใหญ่ในสงครามสำคัญ เหตุผลสำคัญคือ ความสามารถทางการทหารและการเมืองของจูล่งนั้นจำกัด ในการศึกสำคัญหลายครั้ง จูล่งไม่ได้แสดงความสามารถโดดเด่นอย่างที่คาดหวังไว้ ในการบุกยึดเสฉวน หรือเอ็กจิ๋ว จูล่งยกทัพออกไปเร็ว แต่กลับบุกยึดด่านรายทางได้ช้ากว่า เตียวหุยมาก เมื่อเล่าปี่ตั้งตัวเป็นฮั่นตองอ๋งหรือฮั่นชองคิง จูล่งได้รับตำแหน่งอี้เจียงจุน หรือขุนพลผู้ช่วย ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ต่ำที่สุดในบรรดา5ทหารเสือ และต่ำกว่าอุยเอียนด้วยซ้ำ เมื่อเล่าปี่ตั้งตัวเป็นกษัตริย์ รายชื่อขุนนาง 180 คนที่เข้าถวายพระพรไม่มีชื่อจูล่งอยู่ในกลุ่มนั้น ซึ่งแสดงว่าตำแหน่งของเขาไม่สูงในหมู่ขุนนางจกก๊ก นอกจากบทบาทในสมรภูมิแล้ว จูล่งยังได้รับความไว้วางใจในการทำหน้าที่สำคัญด้านการอารักขาและการจัดการภายใน ตัวอย่างเช่น การดูแลกิจธุระต่างๆ ให้เล่าปี่ รวมทั้งการควบคุมเหล่าทหารองครักษ์หญิงติดอาวุธ นับร้อยคนที่ติดตามซุนฮูหยิน น้องสาวซุนกวน มาอยู่กับเล่าปี่ ด้วยความเคร่งครัดและเอาจริงเอาจังของเขาทำให้เหล่าทหารเหล่านั้นยอมอยู่ในระเบียบได้ โดยไม่ขัดขืน การจำกัดบทบาทของจูล่งในการเป็นทัพหลัก แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของเล่าปี่ ที่สามารถวิเคราะห์คนได้เหนือกว่าขงเบ่งซะด้วยซ้ำ เขารู้ดีว่าความสามารถของจูล่งถูกจำกัดในด้านการทหารและการเมืองระดับสูง จูล่งไม่ได้เสียชีวิตในสนามรบด้วยความวู่วามเหมือนเตียวหุย หรือความเย่อหยิ่งเหมือนกวนอู แต่เขาเป็นขุนพลไม่กี่คนในสามก๊กที่ได้นอนตายอย่างสงบที่บ้านด้วยอายุ 72 ปี เมื่อจูล่งสิ้นชีวิตขงเบ่งถึงกับร้องไห้อย่างหนักว่าเหมือนดั่งแขนซ้ายของตนเองขาด นี่คือการยกย่องถึงคุณค่าที่แท้จริงของเขา จูล่งคือบุรุษผู้ที่ความภักดีและความประพฤตินั้นไร้ที่ติไหน หากกวนอูคือแม่ทัพที่ถูกยกเป็นเทพเจ้า เพราะความสัตย์ซื่อต่อบุญคุณ จูล่งคือสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ต่ออุดมการณ์และเป็นตัวแทนของความสามารถที่มั่นคง ในการเป็นผู้รักษาความสงบเรียบร้อย และอารักขาที่สำคัญยิ่งกว่าการพิชิตเมือง ท้ายที่สุดแล้ว มรดกของจูล่งที่ฝากไว้ให้โลกได้เรียนรู้ ไม่ใช่ความสามารถในการเป็นผู้พิชิตแผ่นดิน แต่เป็นคุณค่าของการเป็นผู้ทรงคุณธรรม ที่ยืนหยัดอยู่เคียงข้างนาย ผู้ที่ตนเลือกอย่างแท้จริง แม้จะไม่มีตำแหน่งสูงสุด แต่ความไว้ใจที่เล่าปี่มีให้เขานั้น ยิ่งใหญ่กว่ายศถาบรรดาศักดิ์ใด ๆ ทั้งปวง
เพราะใจคนเรายังมีคำถามไม่สิ้นสุด ถ้าเรื่องราวเหล่านี้ทำให้คุณได้แรงบันดาลใจ ฝากกดติดตาม และแชร์ Aniccamindlab ไว้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ